หัวเสิร์ฟครับพัฒนาทิพย์ เสิร์ฟข้ามมารับสวยครับโอ้โห ล้นไปครับยังรองไว้ได้ครับ หยอดมาครับจรัสพร ยกโค้งหลังลูกนี้ตีทลายบล็อกลงไปครับ
สุดท้ายเขาก็มาครับอภิญญา
เนี่ยครับ
ปฏิบัติทองครับดูจังหวะขึ้นตีซ้ายครับตีมุมตรงเบียดแขนของอนุมาออกไปเลยครับ
ลูกนี้มาอืมอย่างพัดข้ามไปได้ครับพัฒนาทิพย์ยกมาที่โค้งหลังลูกนี้แล้วก็
อืม
ตีลงไปได้สวยครับอภิญญา
คะแนนที่สองของอภิญญาปฏิบัติทองครับในเกมวันนี้แล้วขอเวลานอกจากโฮวันเลยครับโค้ชแชมป์ นี่ครับ ซ้ายแล้วอ่านซ้ายไม่ดีนะครับไปปิดขวา
ยาวเข้ามาข้างหลังครับน้องมิ้นรับได้แล้วก็ยกโค้งหลังมาอภิญญาตี ฉีกสุดไปที่มุมตำแหน่งหนึ่งครับ
ดูจังหวะขึ้นของอภิญญาครับนี่ครับ
แม่
คือเห็นบล็อกรวบเข้ามาด้านหัวเสาเลยครับตีฉีกหนีไปเลยครับ
ยกมาครับที่คำพร มิ้นหยอดหลังบล็อกอย่างรองไว้ได้ผลักข้ามมาครับอดุมายิงมาที่หัวเสาแล้วก็เป็นอภิญญาปฏิบัติทองครับตีลงไปครับ
หนีไปตีบอลโค้งหัวเสาเลยครับ นี่ครับเลือกตีบอลวายครับ ก็ถือว่า ใช้ความสามารถนะครับเข้าขยับเข้ามาตีด้านในนะครับ
ฉลับเน็ตมายังรับได้ครับที่คำพร ตีติดบล็อกอีกครั้งหนึ่ง ยกให้กับอภิญญาครั้งที่สองครับแล้วก็ตีฉีกลูกนี้ลงไปสวยครับ
นี่ครับต้องต้องมี speed บอลต้องมีหัวบอลแบบนี้ครับที่อภิญญาแก้ไขจากคู่ก่อนหน้านี้ครับ เนี่ยข้อมือให้เร็วขึ้นครับเพื่อให้หนีบล็อกเพราะว่าบล็อกเขาใหญ่ครับ
ครับ สุธินาภาสังเนี่ย
เหมือนมี รุ่งฤทัยครับลงมาทางฝั่งของขอนแก่นสตาร์ครับบอลเร็วครับ
ยกหัวเสาลูกนี้โอ้โหแล้วก็ตีทัดบอลออกไปไกลครับอภิญญา
เริ่มต้นได้เด่นอีกครั้งสำหรับอภิญญาปฏิบัติทองครับ
ครับกลับมาทางขอนแก่นครับเสิร์ฟ แตะต่อสิบสามแตะหยอดมาลองไว้ได้ครับจิราพร ยกโค้งหลังลูกนี้แล้วก็ตียาวลงไปครับอภิญญาปฏิบัติทอง
ตีแม่นครับใส่โฟโต้ทูเข้าไปอีกครับ มีข้อมือส่งครับดูครับ นี่ครับ
ปั่น
นี่ครับข้อมือส่งครับ
ปั่นโค้งลงไปครับ
ถ้าข้อมือไม่มาเนี่ยมีโอกาสบินเหมือนกันครับ
บนเส้น ลงมาเสิร์ฟครับรุ่งฤทัยแสงสาคร อนุมารับต้องยกแล้วก็ตีเองครับเข้ามาแต่ว่าไปอยู่ในบล็อกของอภิญญาครับ
จังหวะไม่ได้มีรันเวย์ให้ขึ้นเพกนะครับสำหรับอนุมาครับ จ้ำสองทีแล้วขึ้นเคาะตรงนั้นเลยครับ อืมแล้วจังหวะบอลมันลอยตกพอดี
รับบอลหนึ่งต้องวิ่งเข้ามาเซต อภิญญาตีมุมตรงอยู่นิเอะพยายามรับแล้วครับแต่เอาบอลกลับมาเล่นไม่ได้
เปิดได้ดีครั้งหนึ่งครับสำหรับ อภิญญาครับ ตีฉีกมือบล็อกมากครับ
แข็งแรงจริงลูกนี้